ฟังนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากให้ชีวิตคุณนะคะมาแบบทางลัดแบบครูครูเคยพูดหลายครั้งแล้วนะคะครูอะค่ะจะจุดธูปเก้าดอกกลางแจ้งหน้าบ้านนะคะแล้วบอกทวยเทพเทวดาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเราปกปักรักษาธุรกิจของเราหรือว่าทรัพย์สินของเรารวมไปถึงเทพที่ครูค่ะเคารพนับถือบูชาทุกพระองค์แล้วทำไมถึงต้องสวดทำไมครูถึงอันนี้เพราะครูขอบารมีท่าน เข้าใจนะคะขอบารมีของทุกท่านที่ข้าพเจ้ากล่าวมาโปรดประทานพรเห็นไหม ขอบารมีที่ข้าพเจ้ากล่าวมาทุกท่านทุกพระองค์โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะนี่เป็นการขอบารมี คุณเคยขอบารมีท่านหรือยังแต่ไม่ใช่แค่การขอนะคะหลายคนขออย่างเดียวแต่ไม่รู้จักให้หรือไม่รู้จักการอโหสิกรรมเพราะฉะนั้นค่ะครูกำลังจะบอกคุณว่าถ้าคุณอยากมีทางลัดนะให้คุณจุดธูปสิบหกดอก ฟังนะคะนี่คือเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทำแล้วก็ได้ส่วนบุคคลเช่นเดียวกันนะคะ ให้จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งหน้าบ้านข้างบ้านก็บริเวณหน้าบ้านนะคะกลางแจ้งเนาะแล้วให้เราอะค่ะสวดบทขออโหสิกรรมไม่ได้ยาวเลยค่ะสั้นมากนะคะไม่ถึงหนึ่งหน้ากระดาษค่ะสามารถสวดขอขมากรรมได้ทุกวันหรือทุกวันพระวันโกนบางคนสวดแค่วันพระบางคนสวดแค่วันพระกับวันโกนแต่บางคนกรรมหนักไงอยากให้กรรมอยากให้ถูกปลดปล่อยอยากให้ใจโปร่งโล่งสบายเขาจะทำทุกวันทีนี้ค่ะการทำแบบนี้ค่ะอย่างที่ครูบอก เป็นการขอขมากรรมโดยรวมองค์รวมทั้งที่เรารู้ไม่รู้เจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการเราต้องสวดขอขมากรรมแม้เขาจะให้อภัยหรือไม่ก็ตามการขอขมากรรมคือใจเราบริสุทธิ์เราไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาจะทำให้เขาเจ็บปวดนะคะสิ่งนี้ค่ะมันจะคลี่คลายแล้วสิ่งดีมันจะหลั่งไหลเข้ามาได้ไวมากนะคะเป็นการย่นย่อความสำเร็จย่นย่อทุกสิ่งอะค่ะที่มันดีงามในชีวิตแต่ถ้าสมมติว่าบ้านเราอะค่ะไม่สามารถจุดธูปได้แล้วมันอันตรายฟังดีๆนะคะคุณสามารถเอาธูปที่ไม่ต้องจุดอะค่ะสิบหกดอกแล้วก็กระถางธูปเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ทรายหรือดินก็ได้นะคะแต่ขอแนะนำให้เป็นทรายเนาะดินก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเสียบเสียบไว้เลยนะคะเสียบไว้เลยแล้วเมื่อไหร่ที่ฝนตกให้เปลี่ยนเมื่อไหร่ที่เปียกเมื่อไหร่ที่ครบเก้าวันหรืออะไรก็ตามมาหาตามตามจิตศรัทธาของคุณเลยหรือเปลี่ยนทุกวันพระไม่ต้องจุดค่ะเสียบไว้สิบหกดอกนะคะแล้วเปลี่ยนทุกวันพระก็ได้เพื่อเราจะได้จำได้เราจะมาเปลี่ยนธูปทุกวันพระแต่ถ้าวันไหนฝนตกต้องเปลี่ยนก่อนวันพระนะคะทุกครั้งที่สวดใช้จิตเป็นหลักนะคะจิตแห่งความเชื่อและศรัทธาเป็นหลักเนาะเพราะว่าจิตที่บริสุทธิ์จะส่งถึงดวงจิตดวงวิญญาณได้เร็วกว่าคนที่จิตไม่บริสุทธิ์ให้แบบว่าสูตรความลับความรวยแบบไม่ต้องทยานอยากก็รวยนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราสามารถเปิดสิ่งเหล่านี้ได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันได้สามารถให้อภัยได้สามารถอะไรได้คุณไม่ต้องห่วงค่ะความปรารถนาในใจลึกๆของเราเขาอ่านได้หมดเลยเงินงอกถูกหวยทุกงวดหรือว่าถูกแบบงวดเว้นงวดหรือว่าถูกลอตเตอรี่จับเล่นๆก็ถูกหรือสามีให้เงินเพิ่มเงินให้ทำธุรกิจก็สำเร็จง่ายขายออนไลน์กำไรแบบโอ้โหทำได้ไงว่ากำไรเดือนละหกหลักเจ็ดหลักแบบนี้ค่ะนะทุกอย่างมันจะมาเองแบบนี้จริงๆค่ะก็ลองดูเดี๋ยวมันจะเกิดกับเราขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายแต่ลองทำดู